ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกร ประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ 21 นะครับ วันอาทิตย์นะอ่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ตอนนี้ท่านก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9นะครับ จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยอาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะชาวราศีมังกรแน่นอนนะครับ ดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวประจำตัวของเราเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ท่านก็ไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานั่นก็หมายความว่าเรามีนะครับนะดาวพระเสาร์ทับลัคนาอันนี้ดาวจรเราจะเรียกว่าทับนะแต่ถ้าเกิดว่า ดวงกำเนิดใครนะฮะเราจะเรียกว่ากลุ่มนะอันเนี้ยดาวจรทับลัคนาก็เท่ากับว่าตัวของเราเองก็มีความมั่นใจในลักษณะต่างๆ คิดอ่านการอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความยอมรับนะครับ แล้วเราก็จะเป็นจุดที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง เวลาทำอะไรเนี่ยนะครับนะก็จะสามารถทำให้เกิดสิ่งดีๆนะครับ กับดวงชะตาเราได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะส่วนดาวนะครับพระอาทิตย์ นะก็ต้องบอกว่า นะครับดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับณตอนนี้นะครับในช่วงของ วันจันทร์ที่ 15นะครับวันอังคารที่ 16เนี่ยยังคงอยู่ที่เดิมนะครับก็คืออยู่ในเรือนของการงานเขาเรียกว่าในราศีตุลนะ ก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับดาวพระพุธไปสัมพันธ์กับดาวพระอังคารนะครับก็ซึ่งกับดาวพระอังคารก็เป็นดาวที่ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีปัญหายุ่งๆนิดนึงนะครับนะเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆ ก็ขอให้ใช้สตินะครับนะอดทนพอสมควรนะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ นะครับแค่2วันนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะย้ายแล้วนะครับในวันที่ 17นะครับดาวพระอาทิตย์ท่านจะย้ายไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าโชคลาภความสำเร็จแต่ว่ามาจากเจ้าเรือนมรณะนะครับก็แปลว่ามรณะลาภะ และตอนนี้ดาวพระอาทิตย์เองท่านก็เสวยนะเพชฌฆาตฤกษ์เหมือนเดิมไปจนถึงวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์ท่านถึงจะเข้าราชาฤกษ์นะครับก็ตอนนี้ดาวพระอาทิตย์เองท่านก็ยังจะร้อนๆอยู่ <laughs> ยังจะร้อนๆอยู่นิดนึงนะครับนะแล้วจุดที่ต้องระมัดระวังก็อย่างที่ผมบอกวันที่เกิดคาดในวันที่ 19นะครับ20 21ระมัดระวังหน่อยนะครับนะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยก็จะเกิดผลเกี่ยวเรื่องของราผล นะครับผลรายได้ผลกำไรอะไรต่างๆนะหรือแม้จะถูกคนเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราในลักษณะต่างๆอันนี้คือจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่หานะครับก็มีดาวอื่นที่ให้คุณอยู่นะครับอย่างดาวพระอังคารละกัน นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับดาวพระอังคารเนี่ยในสัปดาห์นี้ท่านให้คุณกับดวงชะตาแล้วนะตอนนี้ท่านเข้านวางปู่เอกตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันพฤหัสบดีหลังจากนั้นนะครับนะท่านถึงจะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ท่านถึงจะเข้าฤกษ์เพชฌฆาตนะครับก็เท่ากับว่านะครับวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสเนี่ยนะเข้านวางปู่เอกเทวีฤกษ์ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแล้วดาวพระอังคารเองนะครับมาจากเจ้าเรือนลาภะนะครับโชคลาภความสำเร็จพันธุนะครับหลักทรัพย์งอกเงยไปอยู่ในเรือนการงานก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะครับนะสำหรับชาวราศีมังกรก็ยังคงโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ การงานนะครับมีโชคในเรื่องของการงานนะครับมีหลักทรัพย์เพิ่มพูนนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ถือว่าดีเลยนะและยิ่งดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยออกไปแล้วนะครับถ้านะครับเรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับหลังจากวันที่17เนี่ยนะจะเบาขึ้นจะรู้สึกโอเคขึ้นนะครับดีขึ้นแต่ก็อย่างว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยอาจจะดีแค่วัน2วันเพราะว่าหลังจากนั้นวันศุกร์เนี่ยนะครับเราจะไปเจอคาดบนท้องฟ้า ก็อาจจะมีปัญหาอีกนิดนึงในช่วงนั้นนะครับนะก็ต้องบอกว่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการโดนคาดเท่านั้นเองนะครับแต่ ภพเรือนอื่นๆก็ถือว่าจะให้คุณแล้วเพราะดาวอังคารต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะดาวอังคารเนี่ยอยู่ตรงนี้ไปยาวนานนะครับนะจนถึงนู่นเลยเดือนธันวา4ธันวานู่นนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมังกรเกี่ยวเรื่องของการงานความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานมีโชคลาภเกี่ยวเรื่องของการงานยังคงดำเนินต่อไปได้หลายอีกหลายเดือน <laughs> นะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีนะครับส่วนดาวที่เป็นปัญหาออกไปแล้วนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเรื่องเก่าๆที่เคยมีปัญหาอะไรกันเนี่ยก็ ต้องบอกว่าได้รับการผ่อนคลายแล้วก็ถือว่าดีแล้วนะครับนะเอาละนะครับก็เท่ากับว่าดาวพระอังคารท่านให้คุณนะครับในสัปดาห์นี้นะส่วนดาวพระพุธ นะดาวพระพุธเองเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับมาจากดาวเจ้าเรือนความสำเร็จในราศีกันเราเรียกว่าภพสุภะอีกส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนอริที่แปลว่าอุปสรรคในช่วงของวันจันทร์นะครับวันที่15กับวันที่16วันอังคารเนี่ยนะครับโอเคคำว่าอาริยังอยู่ในเรือนของกัมมะอยู่ก็ยังเป็นช่วงที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของงานบริหารงานจัดการงานในลักษณะต่างๆยังคงดำเนินอยู่นะครับแต่หลังจากนั้นในวันที่17จะเริ่มดีแล้วนะ17 18นี่จะเริ่มดีแล้วก็นะครับก็คือจะเป็นในช่วงของวันพุธนะครับพฤหัส นะก็จะเริ่มดีแล้วแล้วก็ต้องบอกว่านะครับดาวเนี่ยก็เริ่มที่จะให้คุณในลักษณะต่างๆนะครับนะเอาละนะตอนที่ดาวเจ้าเรือนอรินะครับอยู่ในราศีตุลแล้วก็เจอกับดาวอังคารก็ในเรื่องของปากเสียงคำพูดคำจาเอกสารสัญญายังไงเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะยังไงก็ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับนะแต่วันพุธพฤหัสดีแล้วนะครับนะแล้วหลังจากนั้นนะครับนะ ในวันที่17นะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับในวันที่17เนี่ยท่านจะย้ายราศีนะครับไปอยู่ในภพลาภะ ก็ต้องบอกว่าอรินะครับลาภะนั่นหมายถึงว่าจะถูกมีเกณฑ์ที่จะถูกเบียดเบียนในเรื่องของ ลาภผลอันนี้คือส่วนที่เสียนะไอ้ส่วนดีมีอยู่นะส่วนดีก็คือภพเรือนในราศีกันเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จนะสิ่งที่ปรารถนา ชื่อเสียงนะความชำนาญการในสิ่งที่เราทำแน่นอนนะครับในช่วงของวันจันทร์นะครับวันอังคารนะเรายังคงอยู่ในราศีตุลเขาเรียกว่าสุภกรรมะนะครับได้รับความเชื่อถือเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับแต่อาจจะต้องมีการแข่งขันหน่อยเพราะว่าดาวค่อนข้างจะรุนแรงเจอกันนะดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธและก็ดาวพระอังคารก็ยังถือว่าเป็นดาวที่รุนแรงนะครับที่เจอกันอยู่นะครับแต่เอาตามความหมายภพเรือนเราก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนนะครับนะความสำเร็จไปอยู่ในเรือนกรรมะนั่นหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะ ได้รับความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานยังไงก็แล้วแต่นะครับคนขายของก็มีเกณฑ์ที่จะยอดดีขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะหลังจากนั้นต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเขาเรียกว่าสุภะราภะเป็นช่วงที่ประสบผลสำเร็จนะครับมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันในลักษณะต่างๆเอาเป็นว่าเรามีเกณฑ์ที่จะชื่นใจในลักษณะต่างๆแล้วดาวพระพุธก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะดาวพระพุธเองเนี่ยนะครับท่านจะเข้าฤกษ์นะครับไม่ดีนะก็คือเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสหลังจากนั้นดาวพระพุธเองเนี่ยนะครับตั้งแต่วันศุกร์ไปจนถึงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะเข้าราชาฤกษ์แล้วนะต่อไปพูดอะไรยังไงก็จะมีน้ำหนักนะครับนะดิวง่ายเจรจาง่ายอะไรยังไงก็ค่อนข้างที่จะเริ่มดีขึ้นนะครับนะก็ถือว่าดาวพระพุธเนี่ยก็จะให้คุณเต็มที่แต่อย่างที่ผมว่าให้ระวังนิดนึงในช่วงของวันที่ 19 20 21 นะช่วงนั้นจะเกิดคาดบนท้องฟ้าถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ประมาทนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะก็สามารถดำเนินได้ปกติแต่บางคนทำอะไรที่มันประมาทเลิศๆเนี่ยบางครั้งความเสียหายเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้เช่นกันด้วยอิทธิพลของดาวที่เกิดคาดบนท้องฟ้านะครับนะและยิ่งมาเกิดคาดในวันที่มีประเพณี <laughs> ของเราด้วยนะครับนะใครทำคือเราจะไปประเพณีของเราต่างๆเราไปได้นะแต่ก็อย่าทำอะไรที่มันออกแนววู่วามหรือใจร้อนเท่านั้นเองนะถ้าทำแบบลักษณะปกติมันก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้เราก็จะเตือนคนที่แบบว่าบางทีทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ ทำให้ตัวเองลำบากนะครับนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเอาละนะครับนะต่อไปเราก็นะครับมาดูดาวพฤหัสบดี นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรโอเคในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศใช่ไหมนะครับตอนนี้วินาศเนี่ยไปอยู่ในราศีกุมแล้วเขาเรียกวินาศไปอยู่ในเรื่องของการเงินนั่นหมายถึงว่าแน่นอนนะครับเรามีเกณฑ์ที่จะเสียหายเกี่ยวเรื่องของรายได้รับผลนะครับการเงินการทองในลักษณะต่างๆนะครับเราก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะฮะแต่ว่าไอ้เรื่องหาเรายังหาได้อยู่อันนี้ผมไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปดีแต่ไอ้คำว่าวินาศเนี่ยมันแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองบางคนมีบุตรบริวารลูกน้องค่อนข้างที่จะเยอะก็ระวังในเรื่องของการยักยอกนะครับในลักษณะต่างๆวินาศแปลว่าซ่อนเร้นด้วยนะครับซ่อนเร้นปิดบังอำพรางนะเกี่ยวเรื่องของการเงินยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเราปรับใดเรายังหาได้อยู่ไอ้ตรงนี้แค่ระมัดระวังเราก็ยังเงินทองเราก็ยังเยอะนะครับนะก็จะยังถือว่าโอเค นะแล้วอีกต่อไปนะครับอีกเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระนั่นหมายถึงว่าตัวของเราเองนะครับนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลดีนะครับนะกับสังคมเอาเงินเอาทองมาให้นะครับถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์นะครับในช่วงนี้เราก็เร่งนะครับเกี่ยวประชาสัมพันธ์ได้ส่วนหนึ่งนะครับหรือทำให้คนรู้จักสินค้าผลิตภัณฑ์ของเรานะก็จะเป็นที่นิยมชมชอบนะครับเพราะคำว่า สหชาแปลว่าคนหมู่มากสหชานำเงินนำทองมาให้แต่บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองให้กับญาติพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดเหมือนกันอันนี้เราก็ต้องเช็คดีๆนะครับว่ายังไงนะครับบางคนเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นการกินีจรปีนี้ก็จะเสียหายเรื่องของการเงินก็พอสมควรนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอันนี้ก็แล้วแต่ทักษะของแต่ละบุคคลนะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะครับดาวพฤศุกร์ นะดาวพฤศุกร์เองเนี่ยนะครับนะเป็นดาวเจ้าเรือนบุตรหลาน นะครับบริวารอันเนี้ยก็ต้องเป็นการย้ำนะเพราะว่าตอนนี้ท่านวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนูเขาเรียกว่าปุตตะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะมีบุตรมีหลานลูกน้องลูกน้องอะไรยังไงก็นะครับเช็คหน่อยนะครับเพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกอม <laughs> ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินทานะอะไรประมาณนี้นะมีการตรวจเช็คอะไรสักนิดนึงนะครับเพราะว่าปุตตะวินาศเนี่ยไม่ค่อยจะให้คุณเท่าไหร่นะรวมทั้งเกี่ยวเรื่องของความประมาทเลินเล่อในลักษณะต่างๆก็ยังไงก็ยังต้องระวังเพราะว่าตรงนี้นะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้แต่ว่าผมก็ดูว่า ไม่มากเท่าไหร่นะเหตุผลที่ไม่มากเท่าไหร่เพราะตอนนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับท่านเข้าฤกษ์ดีนะครับนะท่านเข้า ฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับเวลาจะโดนอะไรยังไงเนี่ยมันก็จะเบานิดนึงแต่ยังไงก็แล้วแต่ขอให้มีสตินะ ขอให้มีสติก็จะทำให้เราประสบสำเร็จได้หลายๆอย่างนะครับนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึงนะครับดาวพระราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับณตอนนี้ก็ยังวิ่งเข้าไปอยู่ในภพดีเรือนดีเขาเรียกว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับนะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆยังคงให้ผลดีอยู่ถ้าเกิดเราไปเชื่อมโยงกับดาวเจ้าเรือนสุภะก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับนะก็เกี่ยวเรื่องพวกนี้ยังได้อยู่แต่ผมให้เรามาวังเกี่ยวเรื่องของความประมาทเลินเล่อนะบุตรหลานบริวารนะครับนะสินค้าบริการอะไรต่างๆต้องมีการตรวจเช็คคุณภาพอะไรลักษณะต่างๆนะการเงินการทองก็ยังโอเคขึ้นยังดีขึ้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะเอาละนะครับต่อไปก็ดาวพระเกตนะดาวพระเกตอยู่ในภพของในราศีเมถุนก็ต้องบอกว่าในราศีเมถุนตอนนี้ดาวพระเกตเนี่ยนะครับท่านยัง3วันแรกเนี่ยในช่วงของวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะครับท่านยังเข้าฤกษ์ไม่ค่อยดีอยู่นะครับท่านก็ยังคงเข้าฤกษ์เพชฌฆาตนะครับนั่นก็ยังเป็นฤกษ์ที่ยังรุนแรงอยู่แต่ว่าหลังจากนะครับนะวันพฤหัสนะเป็นต้นไป18 19 20 21ท่านจะเริ่มเข้าเทวีฤกษ์นะครับนะแล้วก็เข้านวาปลูกเอกด้วยก็ถือว่า ให้คุณกับดวงชะตานะดาวพระเกตุนะถ้าท่านใดเนี่ยนะครับสวดมนต์ไหว้พระขอพรลักษณะต่างๆนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคดีนะครับกับดาวพระเกตุให้คุณนะฮะแต่สำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยจะออกไปในเรื่องของข้อกรรมพอสมควรนะครับนะและดาวเล็งเนี่ยไม่ค่อยดีนะอย่างที่ผมบอกด้วยดาวพระเกตุอยู่ในเรือนอริเล็งกับดาวเจ้าเรือนลูกหลานนะครับในภพวินาศแล้วอย่าลืมว่าดาวพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนการงานนะครับผมก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็เตือนชาวราศีมังกรนิดนึงเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานบริวารต่างๆนะครับนะอาจจะทำความลำบากเดือดร้อนให้นิดนึงนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเนี่ยเดินไม่ค่อยดีนะครับก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะอยู่แล้วดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศอันนี้ไม่ค่อยดีแต่ว่าอย่างอื่นถือว่าดีนะก็คืออย่างที่ผมบอกดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนลาภผลเรือนเจ้าเรือนลาภผลไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องแล้วไม่มีดาวอาทิตย์ไม่มีดาวพุธมายุ่งกับท่านเนี่ยท่านทำงานเต็มที่เลยก็คือแปลว่าลาภกัมมะโอ้โหงานเยอะงานมากงานดกความประสบความสำเร็จมีก็แค่เช็คสินค้าคุณภาพบริการบุคลากรสินค้าแค่นั้นเราก็จะสามารถที่จะนะครับโอเคได้นะครับนะแต่ก็19 20 21 วันที่เกิดคาดก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของลาภผลรายได้นิดหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับผมก็นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะฮะท่านใดถูกอกถูกใจนะฮะขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเข้าไปอีกก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณนะครับสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟอาจารย์ก็ยินดีมากเลยตามรหัสนะครับพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ